เอาล่ะครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม จี จี Movie และวันนี้ผมก็จะมาสปอยตอนจบของเรื่องดาบราชันปีศาจนะครับและผมก็จะมาทำคลิปรวมให้คุณผู้ชมด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนอยากรู้กันแล้วว่าเรื่องราวตอนจบของเรื่องนี้นั้นจะสนุกขนาดไหนนะครับก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยนะครับ และเมื่อศึกการประลองระหว่างพระเอกและไปเย่อฉิงได้เริ่มต้นขึ้นนะครับเหยาฉือก็ได้บอกว่าตระกูลไปนั้นมีชื่อเสียงจากการคิดค้นซึ่งทันใดนั้นพระเอกก็ได้ทำการซัดวิชาดาบเพลิงเข้ามาโจมตีในทันทีซึ่งปืนเวทมนต์ของไปเย่อฉิงนั้นก็ได้ทะลุผ่านวิชาดาบของพระเอกไปได้นะครับและพระเอกนั้นก็เกือบจะถูกยิงเข้าไปเต็มๆนะครับผมจากนั้นพระเอกก็ได้นึกถึงตอนที่พระเอกได้คุยกับปูหลางซึ่งพระเอกนั้นก็ได้บอกไปนะครับว่าเจ้าไปเย่อฉิงนั้นก็ไม่เห็นจะมีดีอะไรเลยมันผ่านเข้ารอบมาได้ยังไงกันทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้เก่งกาจและมีแค่ปืนเวทมนต์ของตระกูลเท่านั้นซึ่งวูหลางก็ได้ตอบกลับนะครับว่าจงอย่าได้ประมาทปืนของเจ้านั่นเชียวเพราะมันทรงพลังเป็นอย่างมากแต่ตราบใดก็ตามที่เจ้าสามารถหลบกระสุนของเจ้านั่นได้ครบหกนัดแล้วหมอนั่นก็จะต้องทำการเปลี่ยนกระสุนชุดใหม่และวินาทีนั้นแหละที่เจ้าก็จะสามารถเข้าไปโจมตีและเอาชนะเขาได้ซึ่งทันใดนั้นพระเอกนะครับก็สามารถหลบกระสุนนัดที่หกได้สำเร็จและเขาก็ได้ทำการเข้าไปหวดวิชาดาบใส่ไปเย่อฉิงแต่ทว่าไปเย่อฉิงนั้นเขาก็ได้มีอาวุธเวทมนต์อยู่อีกชิ้นนั่นเองซึ่งไปเย่อฉิงเขานั้นก็ได้ทำการซ่อนไพ่ตายไว้ซึ่งมันก็คือปืนของไปเย่อฉิงมันสามารถยิงกระสุนเกินหกนัดได้เพราะมันเป็นปืนที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเวทมนต์ซึ่งในรอบก่อนๆเขานะครับผมก็ไม่เคยใช้กระสุนเกินหกนัดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพื่อทำให้พวกพระเอกนั้นไม่รู้นะครับถึงความลับของปืนและพวกพระเอกนั้นก็ถึงกับต้องตกใจและทันใดนั้นพระเอกก็ได้โดนกระสุนนัดที่เจ็ดยิงเข้าไปเต็มๆทำให้เหยาฉือเขาก็ได้พูดว่าเจ้าไปเย่อชิงนั่นได้ทำการซ่อนไพ่ตายเอาไว้ตลอดเวลาที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันนี้และตอนนี้หัวหน้าของเราก็กำลังแย่สุดๆวูหลางนะครับจึงได้บอกว่าหลังจากที่ราชินีของตระกูลไป ได้ขึ้นครองบัลลังก์นางก็เร่งให้ทีมวิทยาศาสตร์นั้นคิดค้นศาสตราวุธขึ้นมาจากหินผนึกพลังเวทมนต์เพื่อที่จะได้ใช้มันครอบครองโลกใบนี้และนายน้อยของพวกเขานั้นก็มีชื่อว่าไปเย่อฉิงและเทียนไปฉิงพวกเขาทั้งสองนั้นมีอำนาจมากโดยอาวุธวิเศษที่มีอยู่มากมายทำให้ผู้คนต่างเกรงกลัวพวกเขาซึ่งฉากต่อมานะครับไปเย่อฉิงก็ได้บอกกับพระเอกว่าทีนี้เจ้ารู้หรือยังล่ะว่าอาวุธของข้ามันแข็งแกร่งเพียงใดมันสามารถตัดขาดวิชาดาบของเจ้าและอีกทั้งมันยังไม่ต้องการการเปลี่ยนกระสุนอีกด้วยทำให้มันสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องและกระสุนนี่มันจะสามารถดูดซับพลังของคนที่ถูกยิงได้และตอนนี้เจ้าก็คงจะไม่สามารถใช้กำลังภายในได้แล้วทำให้สังเวียนนี้ไม่มีผู้ใดเลยที่จะสามารถต่อกรกับข้าได้ยังไงล่ะและโลนี่ก็เช่นกันไม่ว่าวิชาของเจ้ามันจะแข็งแกร่งเพียงใดมันก็สามารถดูดซับพลังทั้งหมดเอาไว้ได้ซึ่งลำดับห้าก็ได้ตะโกนบอกกับพระเอกนะครับว่าเจ้ารีบลุกขึ้นมาซะเพราะข้าต้องการจะดวลกับเจ้าในรอบต่อไปถ้าเกิดเจ้าแพ้ไปเย่อชิงแล้วก็ข้าจะไม่ให้อภัยเจ้าอย่างแน่นอนซึ่งทันใดนั้นพระเอกก็ได้ลุกขึ้นอีกครั้งนะครับซึ่งไปเย่อฉิงเขาจึงได้คิดในใจว่าไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้ถูกกระสุนของข้าได้ยิงเข้าไปเต็มๆแต่ทำไมมันถึงได้ลุกขึ้นได้อีกซึ่งพระเอกก็ได้ตอบไปนะครับว่าอาวุธของเจ้าน่ะมันจะต้องมีจุดอ่อนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเพราะไม่มีอาวุธใดบนโลกใบนี้ที่มันไม่มีจุดอ่อนหรอกถ้าเกิดว่าโลของเจ้านั้นมันสามารถดูดซับพลังงานได้ละก็ข้าก็จะทำการปล่อยพลังทั้งหมดให้มันมากเกินกว่าที่โลนั้นมันจะสามารถดูดซับได้ยังไงล่ะซึ่งไปเย่อฉิงเขานะครับผมก็กำลังถูกพระเอกตอนจนมุมนั่นเองเขาจึงได้คิดในใจว่าข้าจะมาแพ้ที่นี่ไม่ได้เป็นอันขาดเขานะครับจึงได้นึกย้อนไปถึงอดีตนั่นเองในสมัยก่อนงานวิจัยอาวุธเวทมนต์ของไปเย่อฉิงนั้นก็ไม่มีใครเลยที่ยอมรับมันเพราะว่ามันนั้นมีข้อบกพร่องนั่นเองทำให้เขาและน้องชายก็เสียใจมากที่พวกเขาทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อสร้างปืนนี้ขึ้นมาแต่ก็กลับถูกปฏิเสธโดยรัฐสภาของเมืองและพวกเขา ก็ต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากและต้องอดทนเป็นอย่างมากนะครับและฉากก็จะตัดมาไปเย่อฉิงเขาก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าถูกกระสุนของข้าดูดพลังงานเข้าไปแล้วแต่ทว่าเจ้าไปเอาพลังมากมายเช่นนี้มาจากไหนกันแต่ทว่าข้าผู้นี้นะยังไม่ได้คิดจะยอมแพ้หรอกนะซึ่งไปเย่อฉิงเขาก็ได้ทำการซ่อนไพ่ตายอีกอันหนึ่งไว้ซึ่งมันก็คือถุงมือที่เขาสวมอยู่ตลอดเวลานั่นเองซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันก็คือถุงมือเวทมนต์ที่ทำให้พระเอกที่ได้โดนพลังจากมันนั้นก็ถึงกับกระเด็นจากนั้นพระเอกก็ได้โดนรัวยิงกระสุนเวทมนต์ใส่เขานะครับผมซึ่งก็ทำให้พระเอกนั้นก็เกือบตายพระเอกจึงได้บอกว่าใช่แล้วความรู้สึกนี้ข้าสัมผัสมันได้อีกครั้งแล้วละทุกครั้งที่ข้ากำลังตกอยู่ในอันตรายร่างกายมันก็จะขยับไปเองราวกับว่าได้ถูกควบคุมอยู่ซึ่งพระเอกนะครับเขาก็สามารถหลบกระสุนเวทมนต์ได้หมดทุกนัดทำให้ไปเย่อฉิงเขาก็โกรธมากๆนะครับผมและเขาก็ได้บอกว่าเศษขยะอย่างเจ้าน่ะไม่มีทางเอาชนะอาวุธเวทมนต์โบราณของข้าผู้นี้ได้หรอกซึ่งเมื่อพระเอกรู้ตัวอีกทีนะครับผมเขาก็ได้ใช้พลังไฟจัดการกับไปเย่อฉิงจนถึงกับตายคาที่ทำให้จิ้งจอกเฒ่าเขานั้นก็ได้บอกกับลูกน้องไปว่าเจ้าหนุ่มคนนั้นมันเป็นใครกันแน่เจ้านั่นมากับวูหลางแต่ข้าไม่เคยได้ยินนามของเจ้าหมอนั่นเลยเจ้าจงไปสืบมาซะว่ามันเป็นใครกันซึ่งต่อมานะครับวูหลางที่กำลังเมานั้นก็ได้บอกกับพระเอกว่าพระเอกนั้นก็ได้รับจดหมายเชิญไปร่วมงานเลี้ยงของพวกตระกูลตงฟางซึ่งหลิวฮงเขาจึงได้บอกไปว่าคนไม่สำคัญเช่นข้าผู้นี้ไม่สมควรไป ร่วมงานเลี้ยงที่ใหญ่โตแบบนั้นหรอกวูหลางจึงได้บอกนะครับว่าจงอย่าลืมไปสิว่าเจ้ามาต่อสู้ในฐานะคนจากตระกูลข้าซึ่งก็ถือเป็นตระกูลที่ใหญ่โตมากไม่มีใครมองเจ้าไม่ดีหรอกน่าและอีกอย่างหนึ่งพวกตระกูลตงฟางก็น่าจะต้องการอยากรู้ว่าพวกเจ้านั้นมาจากตระกูลใหญ่จริงหรือไม่ถ้าเกิดว่าไม่ล่ะก็พวกเขาก็จะหาทางเล่นขี้โกงบนเวทีการประลองเพราะฉะนั้นเจ้าก็จงไปเข้าร่วมงานและก็โกหกให้มันเนียนๆด้วยล่ะและเดี๋ยวข้าจะช่วยบอกเทคนิคในการโกหกให้และข้าก็จะให้แหวนอันสุดแสนจะล้ำค่า ของตระกูลข้าไปซึ่งพระเอกก็ได้บอกกับเฟิงหลิวนะครับว่าข้าจะไปแล้วนะดูแลวูหลางให้ดีด้วยล่ะซึ่งเฟิงหลิวก็ได้ตอบกลับพระเอกว่าเจ้าต่างหากที่ต้องดูแลตัวเองให้ดีและจงมีชีวิตไม่อย่างนั้นเจ้าก็คงจะอดกินอาหารแพงๆที่เจ้าพวกนั้นอุตส่าห์เลี้ยงเจ้ายังไงล่ะพระเอกจึงได้บอกไปนะครับว่าอะไรกันเจ้าก็แค่อิจฉาข้าที่ได้กินของแพงๆล่ะสิเจ้าเฟิงหลิวและจากนั้นนะครับวูหลางก็ได้บอกกับเฟิงหลิวว่าอีกไม่นานอาจารย์ของข้าก็จะเดินทางมาที่เมืองแห่งนี้เพื่อช่วยข้าพิสูจน์ว่าเจ้าพวกนั้นมาจากตระกูลของเราเขากับเจ้าน่ะเคยเป็นสหายกันและมันก็คงจะดีไม่น้อยถ้าเกิดว่าพวกเจ้าได้นั่งจิบชาและรำลึกความหลังด้วยกันและเขาก็ได้เตรียมเซอร์ไพรส์บางอย่างไว้ให้กับเจ้าด้วยซึ่งต่อมานะครับผมพระเอกกับหลิวฮงนั้นก็ได้ออกเดินทางมาถึงที่งานเลี้ยงซึ่งจิ้งจอกเฒ่าก็ได้ต้อนรับพวกเขาเป็นอย่างดีและหลิวฮงก็ได้พูดนะครับว่าข้าเคยได้ยินชื่อเสียงของท่านมานานมากแล้วท่านลุงตงฟางและวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้เชิญพวกเรามาเข้าร่วมงานซึ่งจิ้งจอกเฒ่าก็ได้หัวเราะออกมาและเขาก็ได้พูดนะครับผมว่าพวกเจ้าทั้งสองล้วนเป็นอัจฉริยะที่มาจากตระกูลนักปรุงยาที่วูหลางได้ส่งมาเข้าร่วมงานและเมื่อจิ้งจอกเฒ่าได้เห็นท่าทีอันถ่อมตนของทั้งสองเขานะครับก็ยิ่งเชื่อมั่นว่าพระเอกและหลิวฮงนั้นก็มาจากตระกูลใหญ่จริงๆจากนั้นนะครับผมหัวหน้าตระกูลนักปรุงยานั้นก็ได้เดินทางมาที่นี่ด้วยตัวเองซึ่งเขานะครับก็เคยเป็นสหายเก่ากับเฟิงหลิวนั่นเองซึ่งสาวองครักษ์นั้นเธอก็ไม่รู้นะครับว่าเฟิงหลิวนั้นเป็นใครและมาที่นี่ทำไมนางจึงได้บอกว่าหลีกไปซะคนแปลกหน้านี่คือขบวนรถม้าเก้ามังกรหยกถ้าเจ้าไม่อยากตายก็จงถอยหลังไปซะซึ่งเฟิงหลิวเขาก็ได้บอกนะครับผมว่าข้ามีธุระกับหัวหน้าของเจ้าซึ่งทันใดนั้นสาวองครักษ์ก็ได้ทำการพุ่งเข้ามาและทำการโจมตีเฟิงหลิวซึ่งก็แน่นอนนะครับว่านางก็สู้เฟิงหลิวไม่ได้ทำให้พี่น้องฝาแฝดของนางทั้งสี่คนก็ได้ออกมาช่วยสู้และทั้งสี่คนนะครับก็ได้ทำการพุ่งเข้ามาโจมตีจากทุกทิศทางพร้อมกันนั่นเองทำให้เฟิงหลิวก็ได้ใช้วิชาสุดยอดไม้ตายกำจัดพวกนางลงได้สำเร็จและทันใดนั้นหัวหน้าตระกูลก็ได้กระโดดเข้ามาและใช้มือเปล่ารับวิชา ของเฟิงหลิวไว้ได้สำเร็จ ซึ่งทั้งสองคนนะครับก็สามารถต่อสู้กันได้อย่างสูสีมากๆ และเขาก็ได้บอกกับเฟิงหลิวว่าวิชาดาบของเจ้านั้นอย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิม และจากนั้นทั้งสองก็ได้นั่งจิบชาและนั่งคุยกันเหมือนกับเพื่อนสนิทที่ไม่ได้เจอกันนาน ซึ่งเฟิงหลิวจึงได้บอกไปว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันดูง่ายไปหมดเลย และข้าต้องขอบใจคนที่ชื่อวูหลางที่เจ้าได้ส่งมาช่วยพวกข้าด้วย แต่ทว่าหัวหน้าตระกูลก็กลับพูดนะครับว่าคนที่ชื่อวูหลางน่ะข้าไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย และฉากก็จะตัดมา ซึ่งเฟิงหลิวก็ได้ทำการบุกมาโจมตีใส่วูหลางถึงที่นะครับ และเฟิงหลิวจึงได้บอกไปว่าข้าเบื่อเต็มทีกับลูกไม้ของเจ้าแล้ว สรุปแล้วเจ้าเป็นใครกันแน่ ในเมื่อข้าไปถามกับหัวหน้าตระกูลแล้ว และเขาก็บอกว่าไม่รู้จักเจ้า ซึ่งวูหลางเขาจึงได้บอกว่าเรื่องนั้นข้าจะยอมบอกเจ้า แต่ตอนนี้เจ้าต้องรีบไปช่วยพวกหลานซือลั่วที่บ้านตระกูลตงฟาง ไม่อย่างนั้นทุกอย่างมันก็จะสายเกินไป และแผนการที่พวกเราอุตส่าห์วางไว้ มันก็จะพังหมด และฉากก็จะตัดมานะครับผมที่พวกพระเอกที่กำลังงานเข้า เพราะพวกตัวโกงก็เริ่มสงสัยนะครับว่าพระเอกนั้นมาจากตระกูลนักปรุงยาจริงหรือไม่ เพราะที่แหวนของพระเอกมันก็ไม่มีชื่อของพระเอกสลักอยู่เลย และอีกอย่างหนึ่งหน่วยสอดแนมของพวกตัวโกงนั้นก็ได้มารายงานว่าจะมีขบวนรถม้าของหัวหน้าตระกูลมาส่งของที่นี่ ซึ่งมันนั้นก็คือแหวนจำนวนมากที่คาดการณ์ว่าถูกทำขึ้นมา และมันก็เป็นของปลอม พระเอกก็เลยได้บอกนะครับว่าข้าก็มีแหวนอยู่จริง แต่พวกเจ้าไม่เชื่อ และจะให้ข้าทำยังไงล่ะ จากนั้นจิ้งจอกเฒ่าจึงได้คิดในใจนะครับว่าทำไมพลังไฟของข้าที่เป็นวิชาอันดับหนึ่งของตระกูลตงฟางถึงไม่สามารถโจมตีเจ้าเด็กนี่ได้กัน แต่ทว่าหลิวหงนั้นเขานะครับก็เป็นคนที่ฉลาด เขาจึงได้ทำการพูดทวงเวลาเพื่อรอให้เฟิงหลิวนั้นเดินทางมาถึงนั่นเอง จากนั้นเฟิงหลิวนะครับก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่พอดี และเขาก็ได้นำแหวนทองจากหัวหน้าตระกูลมาให้จิ้งจอกเฒ่าได้ดู ทำให้จิ้งจอกเฒ่าก็มั่นใจนะครับว่าพวกพระเอกนั้นมาจากตระกูลใหญ่จริง ทำให้พวกพระเอกก็ยังสามารถเข้าร่วมงานประลองต่อได้ในวันพรุ่งนี้ และจิ้งจอกเฒ่าก็ได้บอกอีกนะครับผมว่างั้นข้าต้องขออภัยสำหรับการเสียมารยาทกับพวกเจ้าเมื่อกี้ด้วยก็แล้วกัน และฉากก็จะตัดมานะครับ หลังจากที่เฟิงหลิวนั้นก็ได้ใจเย็นลง เขาจึงมาคุยกับวูหลางแบบดีๆ เพราะพวกเขา ก็ร่วมฝ่าฟันอะไรด้วยกันมามากมายและเฟิงหลิวจึงได้บอกนะครับว่าข้าก็รู้จักเจ้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่ตอนนี้ข้ากลับรู้สึกว่าเหมือนจริงๆแล้วข้าไม่ได้รู้จักเจ้าเลยและเราก็เป็นเพียงคนแปลกหน้าซึ่งมูหลางเขาจึงได้บอกนะครับว่าความรู้สึกนี้ข้าก็คิดว่าเจ้าไม่เคยได้สัมผัสกับมันเป็นครั้งแรกหรอกและเฟิงหลิวจึงได้บอกว่าเมื่อกี้หัวหน้าตระกูลได้บอกกับข้าว่าแหวนเงินของพวกเขานั้นได้ถูกขโมยไปซึ่งคนที่ขโมยก็คือเจ้าใช่ไหมล่ะตอนนี้เจ้าจะบอกข้าได้หรือยังว่าเจ้าเป็นใครกันแน่เพราะเจ้าสามารถใช้วิชาเคลื่อนย้ายของสำนักกวางขาวในตำนานได้แสดงว่าเจ้าไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนซึ่งวูหลางจึงได้มากระซิบข้างๆหูเฟิงหลิวนะครับและบอกถึงตัวตนที่แท้จริงของเขานั่นเองซึ่งฉากก็จะตัดมาที่ศึกการประลองรอบแปดคนสุดท้ายซึ่งพระเอกนะครับก็จะต้องต่อสู้กับลำดับที่ห้าของตระกูลฉีนั่นเองซึ่งพระเอกก็ได้ทำการระเบิดพลังไฟขั้นสุดยอดออกมานะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมดูแล้วสนุกกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยก็ถ้าสนุกนะครับผมก็ฝากคุณผู้ชมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าชอบกันผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปสนุกๆให้คุณผู้ชมดูอีกนะครับและผมก็จะมาทำคลิปรวมสรุปให้อีกทีนึงนะครับและสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปจนจบและผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
We'll never back down, we will not relent. Now and never till the day that we dreamed of.